ครับตอนนี้ก็มาที่แก่งกระจานนะครับ มา หากาแฟรับประทานกันหน่อยที่ ทานาย คอฟฟี่นะครับทานายคอฟฟี่นะครับอยู่ตรงข้ามกับ ไปรษณีย์แก่งกระจานนะครับ ตรงข้ามถนนนี่จะเป็นไปรษณีย์แก่งกระจาน ครับทานายนะครับไม่ใช่ทนายที่ว่าความนะครับทาแล้วก็นาย นายก็คือเก้านั่นเองนะครับ ทานาย คอฟฟี่นะครับ ก็คงจะมีกาแฟมีอะไร มากมายให้รับประทานกัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันนะครับเห็นว่าด้านหลังจะมีวิว คล้ายๆเป็นสวนป่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เอาละครับตอนนี้เข้ามาด้านในนะครับของทนายคาเฟ่นะครับ นะเขียนป้ายให้งงนะครับ TA แล้วก็เลข9นายนะครับจริงก็เป็นทนายจริงๆนะครับนะทนายอยู่ที่เพชรนะถามน้องเขาแล้ว นะกาแฟที่นี่ อะไรที่ขึ้นชื่อ
ถ้าเป็น signature เลยก็จะเป็นทนาย Coffee Man ค่ะกาแฟดำใส่โซดาค่ะ
โอ้ กาแฟดำ ใส่โซดานี่คืนนี้จะหลับไหมเนี่ยแก้วเท่าไหร่เนี่ย
79 บาทค่ะ
79 บาทนะครับนะก็ ราคาก็ไม่สูง นะเดี๋ยวเราจะสั่ง signature ของทางร้านไปเลยนะครับเดี๋ยวได้ถ่ายวิวถ่ายอะไรด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงบริเวณสวนหลังร้านกาแฟทนายคาเฟ่นะ ก็จะเป็นมี สภากาแฟทนาย นะครับก็จะมีทางขึ้นไป ทางขึ้นแล้วก็จะมีริมน้ำ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสักหน่อยนะไหนๆมาแล้วนะครับเป็นทางขึ้นลาดชันนะครับ เดินขึ้นสบายๆ ก็สร้างบรรยากาศได้โอเคนะ บรรยากาศดีมากๆ นะ โดยไม่ทำลายธรรมชาตินะครับ ต้นไม้ก็สร้าง สถานที่อยู่ ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นไป ชั้นบนนะครับนะบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย นะครับนี่อีกชั้นหนึ่ง อ๋อข้างบนมีสถานที่ถ่ายรูป ที่นั่งเล่น นะ บรรยากาศค่อนข้างจะดีเลยนะครับ มี เก้าอี้แขวนนะครับเป็นหวาย นะเก้าอี้หวายนะครับ นั่งสบายนะ ไหนลองนั่งดูสิ นั่งสบายนะครับจิบกาแฟ นะบรรยากาศค่อนข้างจะดี นะเดี๋ยวลองชิมกาแฟของ ทนายที่ว่าความเก่งแล้วก็กาแฟจะโอเคไหม อันนี้เป็นชานมนะ กาแฟทานมาแล้ว ก็เลยเอาชานมบ้าง แล้วก็มีขนมด้วย นะครับ เนี่ยบรรยากาศดีนะฮะ มีความเป็นส่วนตัว สวยนะครับ นี่ต้นมะขามนะฮะ นะไม่ทำลายต้นมะขาม นะยังไว้เหมือนเดิม แต่ว่าสร้างเป็นเรือนไม้ขึ้นมา เพื่อให้ชมบรรยากาศ โดยรอบ นะ นี่ก็จะมีไฟด้วยนะฮะ เวลากลางคืนนี่น่าจะสวยมาก บรรยากาศจะดีนะฮะมีสถานที่คล้ายๆเป็น meeting ด้วยนะครับ นะจะมีเวทีอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้กล้องถ่ายลงไปนะครับ ทางด้านซ้ายมือผมเนี่ยจะมีเวทีอยู่ นะเป็นเวทีเล็กๆนะ เวลามีงานมีอะไรอย่างเงี้ย นะ ข้างบนนี้ก็จะเห็น วิว สวยงามทีเดียว นะทนายคาเฟ่นะครับ ก็อยู่ที่แก่งกระจานนะครับอยู่ตรงข้ามกับ สำนักงานไปรษณีย์แก่งกระจาน นะครับว่างเว้นก็มากัน นะฮะ ก็จะมี นักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามา ชมบรรยากาศกัน มากมายนะครับนะมีหลายสถานที่ด้วยกัน เข้ามาบริเวณภายในสวนนะด้านหลังของ ทนายคาเฟ่นะครับ ทนายคอฟฟี่นะครับทนายคอฟฟี่ ก็จะมีสะพานเดินพาเดินชมนะฮะบรรยากาศ ภายใน สวนของ ทนาย คอฟฟี่นะฮะ ก็จะมีสะพานเดินโดยรอบนะครับเป็นทางยกสูง ให้มองเห็นวิวนะครับน้ำ นะ สวยงามทีเดียว นะบรรยากาศก็ ร่มรื่น นะเป็นกันเองนะครับ มีที่สำหรับเซลฟี่ถ่ายรูปด้วยนะครับ นะวิวสวยเลยนะฮะ แต่ถามว่าจะกล้าพอหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะ ที่จะลงไปถ่ายรูปตรงนี้นะครับ <laughs> นะค่อนข้างที่จะเสียวพอสมควร นะครับ แล้วก็บริเวณด้านในก็จะมีที่ นั่งเล่นนอนเล่นนะฮะบรรยากาศแบบ สบายๆนะฮะกันเอง ไม่มีอะไร นะฮะก็จะเห็นวิวโดยรอบ นะ ของ ทนาย คอฟฟี่นะครับนะนี่คือเนื้อที่เยอะแยะนะครับ นะเป็นทางเดินโดยรอบนะให้ชมบรรยากาศ ร่มรื่นสบายๆ นะ บรรยากาศดีมากๆเลยทีเดียว นะทางด้านนี้จะเป็นน้ำนะครับ ก็นี่คือบริบทนะครับของ ทนายคอฟฟี่นะฮะ อยู่ที่แก่งกระจาน ตรงข้ามกับสำนักงานไปรษณีย์ แก่งกระจานนะครับนะใครที่แวะมาแก่งกระจานก็ สังเกตที่สำนักงานไปรษณีย์แก่งกระจานนะอยู่ตรงข้ามนะ แวะเข้ามา ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าบรรยากาศเขานี่ ค่อนข้างที่จะ เป็นธรรมชาตินะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยทีเดียวนะครับมีมุมสงบให้เราได้นั่งได้นอน กันอย่างมากมายนะครับ ครับ ในคลิปนี้ป๊ะป๋าพาลุย03ไงก็กดไลค์กดติดตามนะที่ช่อง ป๊ะป๋าพาลุย03ใน YouTube ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำนะครับในคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ